ครับเรียนท่าน ผู้มีเกียรติ ผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่ มีความสนใจด้านการศึกษา โดยเฉพาะทางด้าน ที่เกี่ยวข้องกับ พี่น้องประชาชนและชุมชนในทุกระดับทั้งชุมชนเมือง และชุมชนในถิ่นทุรกันดารและห่างไกล ผมถือว่าการประชุมสัมมนาในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาสังคม ของ พี่น้องประชาชนคนไทย อย่างเป็นธรรม นะครับที่ ผู้ที่มีความรู้ทางการศึกษา โดยเฉพาะ ผู้จัดก็คือทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และอาจารย์หรือผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้เข้าร่วมสัมมนา ที่ได้ดำเนินการ ในวันนี้ในหัวข้อเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาภาคชุมชน ผมต้องเรียนนะครับว่าในฐานะ ที่ผมเองนั้นมาในภาคการเมือง เป็นตัวแทนของประชาชน และโดย เฉพาะเป็นตัวแทนของประชาชนในภาคถิ่นทุรกันดารซะด้วย ผมเองนั้นมาจาก ในส่วนของจังหวัดชายแดน มีพี่น้องประชาชน มีเยาวชน ที่เราได้พบเห็นครับว่าขาดโอกาสทางการศึกษามาก แล้วก็ประสบปัญหา ที่ต้องได้รับการศึกษาเท่าเทียมกับพี่น้องประชาชนในส่วนอื่นนั้น ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ใหญ่หลวงของประเทศไทยครับ ที่เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของพี่น้องประชาชน ของพระองค์ท่าน ทั้งประเทศ และโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารหรือที่ห่างไกลหรือที่ขาดโอกาส ได้วางแนวพระราชดำริ หรือ พระราโชบายหรือนโยบายในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในทุกด้านโดยเฉพาะด้านการศึกษา และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับก็ได้ทรง ดำเนินตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและบรมวงศานุวงศ์ มาโดยตลอดนะครับ ท่านได้ให้ความใส่ใจนะครับเสด็จพระราชดำเนินไปในหลายที่หลายแห่งโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดาร ท่านเคยได้มี ดำรัสไว้นะครับในโอกาสที่เสด็จมาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเมื่อปี 2544 ได้พูดถึง เด็กด้อยโอกาสนะครับไว้ถึง 15 ประเภท ซึ่ง พวกเราเองที่อยู่ในวงการศึกษาด้วยแท้ๆนะครับอาจจะไม่ได้คำนึงละเอียดเท่าพระองค์ท่าน แต่ด้วยประสบการณ์และความที่พระองค์ท่านได้ ติดตามงานด้วยตัวพระองค์ท่านเองทำให้ทราบว่าเด็กที่ขาดโอกาสนั้นมีหลายประเภททั้งในเขตเมือง หรือแม้แต่เด็กที่ฉลาดสุด หรือจนถึงอ่อนสุด หรือพี่น้องชนเผ่า หรือเด็กเล่ร่อน หรือคนที่ตามแรงงาน หรือแม้แต่ชนไร้สัญชาติต่างๆจำนวน 15 ประเภท ซึ่งเป็นเรื่องที่ ภาคการศึกษาทุกภาคส่วนเราต้องมามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลคนเหล่านี้ เพราะมิฉะนั้นแล้วในอนาคตก็จะเป็นปัญหากับประเทศชาติและเป็นปัญหากับสังคมโดยรวม อย่างแรง เพราะฉะนั้นก็ต้องขอชื่นชมนะครับที่องค์กรทางการศึกษาโดยเฉพาะทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ได้เดินตามรอยนะครับ นโยบายของพระองค์ท่าน ได้ดำเนินการในหลายเรื่องในการที่ให้การศึกษาการดูแล นะครับทั้งในเรื่องระดับชุมชนในระดับของ ชาวบ้านที่แท้จริงมาโดยตลอด นะครับโครงการต่างๆ ขณะนี้ต้องถือว่าเข้ากับระบบของการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 ซึ่งหนึ่งเน้นเรื่องของคุณภาพ แต่คุณภาพทุกด้านไม่ว่าคุณภาพของผู้เรียนผู้สอนสถานศึกษาหรือแม้แต่ การจัดการทางการศึกษา เรื่องที่2ก็คือ เรื่องของการเปิดโอกาส นะครับคำว่าเปิดโอกาสนั้น ชัดเจนนะครับสร้างโอกาสให้กับคนไทยในทุกระดับทุกที่ทุกวัยทุกสถานะและทุกพื้นฐานการศึกษาซึ่งเรื่องนี้เรากำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ และเรื่องที่3ก็เช่นเดียวกันครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการศึกษา เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าโครงการต่างๆ ที่ เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้และโดยเฉพาะทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งสนใจและทุ่มเทในเรื่องเหล่านี้มาหลายปี นะครับ ก็ถือว่าทันสมัยนำหน้าโครงการปฏิรูปการศึกษาด้วยซ้ำเพราะเข้าทั้ง3หลักครับทั้งเรื่องคุณภาพเรื่องของการเปิดโอกาส และเรื่องของการมีส่วนร่วม ผมขออนุญาตที่จะพูดย้อนในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการศึกษา ไว้ก่อนนะครับว่า เราเห็นชัดเจนครับว่าการศึกษาในปัจจุบันนี้จะปล่อยให้เฉพาะสถานศึกษา หรือกระทรวงศึกษาหรือโรงเรียนหรือมหาลัยรับผิดชอบเพียงอย่างเดียวนั้นคงจะไม่เพียงพอ ทุกภาคส่วนในสังคมอย่างเช่นวันนี้นะครับที่เราต้องมามีส่วนร่วม รับผิดชอบจัดการการศึกษาและดูแลการศึกษามากยิ่งขึ้นก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนและโดยเฉพาะเยาวชนในทุกที่นะครับ ภาคเอกชนองค์กรเอกชนนักวิชาการหน่วยราชการนอกกระทรวงศึกษาธิการหรือแม้แต่องค์กรปกครองท้องถิ่น ต้องมามีส่วนร่วมนะครับในการจัดการศึกษาให้มากขึ้น ประเด็นที่2ที่จะย้อนกลับก็คือในเรื่องของ การสร้างโอกาส วันนี้ขออนุญาตที่จะพูดถึงเรื่องนี้ สักนิดหนึ่งครับว่า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้มีโครงการจัดตั้งวิทยาลัยโพธิวิชาลัยที่สระแก้วขึ้นมา ในแนว หลักการเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเดินหน้าไปเพื่อสนองตอบชุมชนสนองตอบท้องถิ่นอย่างแท้จริง และขณะนี้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ก็ได้ดำเนินการในการที่จะ จัดศูนย์เรียนรู้สาธิต การศึกษา สมเด็จย่าที่อำเภอแม่แจ่ม รวมทั้ง ได้จัดตั้งวิทยาลัยโพธิวิชาลัยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก งบปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนะครับของทางรัฐบาลที่จะดำเนินการเพื่อการศึกษาของท้องถิ่น โดยเฉพาะ ซึ่งตรงนี้แหละครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับที่ในภาคการศึกษา ในส่วนของอุดมศึกษานั้น ยังเห็นความสำคัญ นะครับให้กับเด็กในท้องถิ่น เด็กในชุมชน วัฒนธรรมชุมชนหรือความเป็นอยู่ที่แท้จริงให้ความรู้ ที่ดีให้ความรู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในการที่จะปรับตัวใช้อยู่ในสังคมของเขาเหล่านั้นเนี่ยครับได้อย่างมีคุณภาพ ตรงนี้ผมถือว่า ต้อง ชื่นชมนะครับว่าในส่วนของภาคอุดมศึกษาซึ่งโดยทั่วๆไปนั้นเรามองว่ามักจะมองถึงความเป็นเลิศทางการศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่หลายมหาวิทยาลัยขณะนี้หลายสถานศึกษา ซึ่งวันนี้ ต้องชื่นชมทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยความจริงใจนะครับที่ผ่านมา ทางมหาวิทยาลัยเองก็มี โครงการต่างๆไม่ว่าเรื่องของบัณฑิตคืนถิ่นนะครับหรือให้โอกาสทางการศึกษาการนักศึกษาในหลายรูปแบบ ผมอยากจะเรียนนะครับว่าในฐานะตัวแทนของภาคนโยบาย นะครับผู้บริหารสถานศึกษา เราต้องร่วมมือกันครับในการที่จะดูแลการศึกษาทั้งระบบ การศึกษานั้นคงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่จบเรียนหนังสือสูงๆเพียงอย่างเดียว ถ้าเราให้ความรู้พื้นฐานทางสังคมให้กับชุมชนในทุกถิ่น ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนหรือแม้แต่ในชุมชนเมือง ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้เขาสามารถปรับตัวได้อยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพอย่างแท้จริง นะครับถึงแม้ไม่ได้จบด็อกเตอร์เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตและสร้างความเข้มแข็งและแข็งแรงให้กับสังคมไทยเราได้ ผมต้องเรียนครั้งนะครับว่าในฐานะตัวแทนของภาคประชาชนโดยเฉพาะ พื้นที่ห่างไกล ในจังหวัดผมเองนั้นทั้งห่างไกลครับชายแดน ทั้งถิ่นทุรกันดาร ทั้งชนเผ่า ครบถ้วนอยู่ในตัวเองเสร็จ ผมเองได้เห็นปัญหาเหล่านี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นจึงยินดีเต็มใจและก็ปลื้มใจครับที่เห็นพวกเราที่มีส่วนร่วมทางการศึกษา ยังเล็งเห็นถึงความลำบากความขาดโอกาสความด้อยโอกาสของ คนในหลายระดับไม่เฉพาะในสังคมเมืองหรือคนที่มีโอกาสทางการศึกษาเท่านั้น ก็อยากให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมสัมมนาในวันนี้ทุกๆท่านได้ตระหนักนะครับว่าการศึกษาของประเทศ คุณภาพของคนไทยของประเทศนั้น จะประสบความสำเร็จ ในสังคมได้นั้นคงไม่ใช่เฉพาะด้านวิชาการอย่างเดียว โดยหลักของรัฐบาลโดยหลักของกระทรวงศึกษาธิการ ชัดเจนนะครับว่า เราควรที่จะมีความรู้ต้องคู่กับความดี ต้องเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมนอกจากเป็นคนเก่งคนดีแล้วจะต้องเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างแท้จริง ต้องสามารถ ผลิตคนเข้าไปอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับต้องมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย และต้องเข้าใจในสากล ในระดับหนึ่งพอสมควร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตชื่นชมอีกครั้งหนึ่งและขอให้ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนา นะครับได้ เก็บเกี่ยว นะครับสิ่งที่ได้ในวันนี้และประกอบกับความรู้ความสามารถของท่าน ไปทำอย่างไรครับในการที่จะทำให้การปฏิรูปการศึกษาในภาคชุมชนของเรานั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เราคงรอให้เฉพาะนโยบาย นะครับหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือแม้แต่ สถานศึกษาใด สถานศึกษาหนึ่งเท่านั้นไม่พอครับ ทุกฝ่ายต้องร่วมกันจุดประกายแล้วเดินหน้าไปพร้อมๆกันและหาแนวร่วมในการที่จะร่วมมือกันทำอย่างไรให้การศึกษาเราในทุกภาคส่วนได้มีโอกาส นะครับที่ดี ใกล้เคียงกันผมไม่ขออนุญาตไม่ใช้คำว่าเท่าเทียมกันนะครับเพื่อที่สังคมไทยเราจะได้มีความเข้มแข็ง อย่างแท้จริงนะครับมีคุณภาพอย่างแท้จริงซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความแข็งแรง ของพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศเรามากยิ่งขึ้นครับขอขอบคุณครับ